สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการห้านี้มีแจก ท่านผู้ชมครับ รายการนี้เป็นรายการเกมโชว์ที่แจกเงินรางวัลน้อยที่สุดในประเทศไทยครับ แจกเงินรางวัลแจ็คพอตสูงสุดถึง ยี่สิบบาทนั่นเองนะครับ และนั่นนะครับ นี่คือการฉากใหม่ของเราครับ นี่ครับแพนไปเลยครับ มีอยู่แค่นี้แหละครับ ไม่ต้องไปดูอะไรมากนะครับ ซึ่งเกมของเราจะเป็นเกมใหม่ แต่เกมแจ็คพอตยังเป็นรหัสอัจฉริยะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าผู้เข้าแข่งขันคนแรกของรายการ ที่เขากลับมาล้างตาในเทปที่แล้วครับ จะมาดูกันว่าเขาจะพิชิตเงินรางวัลสูงสุดถึง ยี่สิบบาทเราได้หรือไม่ ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อโมครับ วันนี้ผมจะมาพิชิตเงิน ยี่สิบบาทนะครับ จากจากรอบที่แล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตื่นยังครับ
เหลือเหลือครับผมชื่ออะไรใจอะไรใจสุเรศครับ ชื่อเล่นชื่อโมครับ
อ่า วันนี้ครับเขาจะมาพิชิตเงินรางวัล ยี่สิบบาท จากเทปที่แล้วที่เขาชวดไป เป็นยังไงบ้างครับจากเทปที่แล้ว รู้สึกยังไงบ้างครับ
อืม ก็รู้สึกแย่ครับ เสียใจครับ
อ่า แต่รอบนี้จะมาพิชิต ยี่สิบบาทนะครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ผมมีชุดคำถามให้เล่นครับ
เอา ห้าล้านบาทไม่เหรอนั่นอะ
จุดทศนิยมไม่เห็นเหรอ เนี่ย จุดทศนิยม เห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ยคุณตากล้องครับ
ไหนให้คนดูหน่อย
นี่ครับ จุดทศนิยมครับ
โอ้โห หลอกคนนี่หว่า
อ่ะ วันนี้ครับ มีชุดคำถามให้เล่นครับ ห้าชุดคำถามครับ ไม่ต้องไปส่องข้างหลังครับ
ทำไมอ่ะ
เอาชุดคำถามเกมไหนดีครับ หนึ่งถึงห้าครับ
เอา
เกมที่สองนะครับ
โอ้โห ดูชุดนี้
เกมที่สองมีชื่อเกมว่าใบ้คำหรรษาครับ เอาละครับ เกมใบ้คำหรรษาเกมนี้ครับ ผมจะให้พวกคุณมาทายกันก็คือเดี๋ยวจะมีตากล้องครับ ตากล้องของเราเนี่ยจะเป็นคนมาใบ้ ส่วนคุณมีหน้าที่ทาย ถ้าทายสาม สองในสี่ถูก ก็ไปเข้ารอบสุดท้ายก็คือเข้ารอบแจ็คพอตเลยนะครับ
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญตากล้องมานั่งตรงนี้ครับ
คุณโม่เลือกชุดอะไรครับ
ที่ที่สองครับ
มีเวลาให้หนึ่งนาทีครึ่ง ถ้าตอบไม่ได้ ต้องตอบให้เกินสองคะแนนครับ สองข้อครับ
เออ
หนึ่ง สอง สาม เริ่มครับ
ขอดูนะอะไรวะเอ้ย A B C อ่านไม่รู้เรื่อง อ่านไม่รู้เรื่อง อ่านไม่เอาสามบวกสองอ่ะ
นะครับ
นี่คือคำใบ้นะ
คำใบ้แรกครับ
คิดดีๆเร็วๆเวลาหนึ่งนาทีครึ่ง
เอาสองบวกสองครับ
ไม่
ไม่
เป็นเป็นภาพเป็นคำมาอันนี้เป็นคำ
มันไม่ใบ้อะเป็นใบ้ นี่กระดาน นี่กระดาน
คุณไผ่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
เขียน
เนี่ยมันเป็นอะไร พวก เอ บี ซี พวกกอไก่ขอไข่คอควายงองูมันเป็นอะไรครับ
มันเป็นอะไรไม่รู้
เวลาครูครูสอนอะไร
ผู้สอนก้อยไก่เขาแค่
ไม่ใช่ <laughs> โอ้มันจะได้ไหมเนี่ย
ผู้สอนก้อยคีรา
คณิตคืออะไรคณิตคืออะไร
ทีนี้คือเลข
ไม่คณิตคืออะไร
การบวก
คาบแรกเรียนคณิตนี่นี่นี่
วิทย์วิทย์เป็นวิทย์วิทย์
ไม่ใช่
วิชา
เฮ้ยถูกต้องครับถูกต้องเร็วๆคุณไผ่ครับไปต่อพี่ต่อไปต่อครับเร็วๆครับมีเหลือเวลา อีก ยี่สิบวิสุดท้ายครับเร็วๆครับ
ไม่ทันแล้ว
อ่ะผมต่อเวลาให้สองนาทีอ่ะ
มาต่อที่คนวาดนี่แหละมันจะเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้โหโคตรขี้เกียจ <laughs> ตอบครับคุณโบตอบครับ
เออมามานะ
โอเค
ถูกต้องครับ เหลืออีกสิบห้าวินาทีสุดท้ายครับ ตอนนี้เวลาเหลืออีก สิบวิสุดท้ายครับ เหลือครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ไม่ทัน
หมดเวลา
คนวาด
ทำไมคุณว่าช้าจัง
อุ้ยดูคำแต่ละคำ
คุณตากล้องครับสรุปคะแนนหน่อยครับ
เมื่อไรหนึ่งกระไดกับ
เอ้า
ไอ้สองกระไดก็ก็ผ่านครับผ่านผ่าน
คุณโม่ผ่านเข้ารอบรหัสอัจฉริยะครับ ช่วงนี้คือช่วงรหัสอัจฉริยะครับคุณโม่ได้ผ่านเข้ารอบมาถึงรอบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจแล้ว
ฮะ
ดีใจครับ
เอ้ยเอาแมสลงหน่อยดิ
เอาแมสลงหน่อยนะครับแต่จริงๆเรามีมาตรการป้องกันโควิดอยู่แล้วนะครับก็คือล้างมือนะครับแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับอ่ะ ผมมีเขาเรียกว่าตัวช่วยให้คุณแล้วกัน ให้เรียกนี่ครับมีสี่อันให้เรียกหนึ่งอันครับคุณโม่
สอง
หยิบหยิบ
เอ้ยนี่มันสายสองนี่หว่า
อ่ามาดูครับคุณโม่หยิบอันนี้มาแล้ว ตัวช่วยของเขาก็คือ คำใบ้ครับ อ่าคุณโม่เก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนี้นี่คือเลขอัจฉริยะนะครับรหัสอัจฉริยะของเรา นะครับคุณโม่จับขึ้นมาเลยครับหนึ่งอัน แล้วมาให้ผมครับ ขอดูหน่อยอ่ะและรหัสอัจฉริยะของเราในวันนี้คือ ไทยมาเต็มอังกฤษไม่มีหัวใจครับ ต้องถอดมาเป็นเลขรหัสสี่ตัวนะครับ คุณโม่พร้อมไหมครับ
ครับ
ถ้าผมมีเวลาให้ห้านาที มีเวลาให้สามนาทีนะครับไม่ใช่ห้านาทีสามนาที แต่คุณมีสิทธิ์ใช้คำใบ้หนึ่งครั้งเดี๋ยวผมจะใบ้ให้นะครับอ่ะจะรับกระดานไว้บอร์ดไป
เพื่อ
เอาไปใช้ไงเอาไปคิดเลขเอามา คุณโม่พร้อมนะครับ
อ้าวไม่คิดเลขด้วยเหรอเนี่ย
เอาไว้ถอดรหัสพร้อมแล้ว
คิดเลขไม่เป็น
เริ่มครับ จับเวลาอ่ะจับแล้วนะ
คำถามอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องฟังก่อน
ไทยมาเต็มอังกฤษไม่มีหัวใจ อันนี้เอาไปดูได้
ไทยมาเต็มอังกฤษไม่มีหัวใจ
ใช่ให้ใบ้ไหม ตัวอักษร
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เห็นไหมไอ้ไผ่รู้แล้ว
ไทยมีตัวอักษรกี่ตัวครับ เอ้ยไฟอะไรของมึงเนี่ย
ผ่านไปทางนี้
เซตไฟดิ
มานี่ถือให้
ไฟเป็นอะไรวะ จ้าเกิน
ยีราฟมาสี่เหรอ
สี่สี่ตัว
อังกฤษไม่มีหัวใจ
ไทยมาเต็มอังกฤษไม่มีหัวใจใบ้แล้วว่าเป็นตัวอักษรครับ ผ่านไปแล้ว เกือบหนึ่งนาทีนะครับ
งงงงงงงแซ่
ภาษาไทยมีกี่ตัว
ตอนนี้คุณโม่สตันไปแล้วครับ
ตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะครับเหลืออีกสองนาทีครับ
เฮ้ยผี อะไรเนี่ย คุณโม่คิดได้ยังครับ
ครับ
คุณโม่ มีเวลามีโอกาสถอดได้แค่สามครั้งเท่านั้นนะครับ มาดูคุณโม่เขียนเลขมาครับคือ
ห้า เอ้ยสามห้าสามสอง
<laughs> มีการส่องหน้าส่องไฟให้ตัวเอง ไม่ใช่ครับสามห้าสามสอง ไม่ใช่ครับ
พิมพ์มาเลยเหรอ
ผิดหมดเลยครับ เรื่องจริงครับผิดหมดเลยตอนนี้เวลาผ่านไปสองนาทีแล้วครับเหลือ
ประมาณยี่สิบสามแล้วก็ตัวภาษาอังกฤษอะมีกี่ตัว
ภาษาอังกฤษมีกี่ตัว
ยี่สิบหก
รับ
ถอดครับ
เจ็ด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 
ผิดครับเหลือโอกาสสุดท้ายแล้วครับ
โอ้ยเจ็ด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 
ถ้าคุณโม่ตอบผิดโดนตีนะครับ
โอ้โห ได้หมดอะ
เร็วเธอเบื้องหลัง เบื้องหลังมันเป็นชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ใช่ละ ผิดแน่นอนเลยกู
เฮ้ย ให้โอกาสนะ ใบ้แล้วว่าเป็นตัวอักษร
ตัวอักษรไม่ใช่เลขเหรอ
ตัวอักษรมีกี่ตัว
ไทยก็มีสาม
หกสิบหก
อ่ะ ตอบครับ
สามห้าสามสามห้าสองสี่
ยี่สิบหก
มาดูกันครับ หมดหยุดเวลาเลยนะ หยุดเวลาเลยนะ อ่ะคุณโม่ครับ จะโดนหรือไม่โดน ผิดครับ
โอ้
โอ้
ยดังลั่นเลย
โอ้ยเจ็บ อ่ะ เราไปดูเฉลยได้นะครับ ท้ายท้ายรายการมีเฉลยครับ ขอบคุณคุณโม่มากครับ ขอบคุณโม่ครับ คุณโม่วันนี้ถือว่าตอบผิดนะครับ ขอบคุณครับ อ่ะ วันนี้รายการของเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
อ้าว
ไทยมาเต็มครับ ไทยมาเต็มพยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัวครับ ส่วนอังกฤษครับ พยัญชนะไทยมียี่ไอพยัญชนะอังกฤษมี ยี่สิบหก ตัวครับ ดังนั้นไทยมาเต็มก็คือ สี่สิบสี่ ตัวครับ ส่วนอังกฤษไม่มีหัวใจ หัวใจภาษาอังกฤษคือ heart ครับ H E A R T มีอยู่ ห้า ตัวให้ลบไป ห้า ครับ ดังนั้น ยี่สิบหก ลบ ห้า เป็น เป็น ยี่สิบเอ็ด ครับ ดังนั้นเลขถอดรหัสก็คือ สี่ สี่ สอง หนึ่ง ครับ